ก็กลับมากับคลิปท่องเที่ยวอีกครั้ง รอบนี้ผมก็ได้เตรียมตัวมาอย่างดี ทั้งการหาข้อมูลที่เที่ยว โรงแรมที่พัก หรือว่ารถที่เราจะเช่าใช้กัน และที่สำคัญทริปนี้พิเศษกว่าครั้งก่อนๆ เพราะไม่ได้ไปแค่คนเดียวหรือว่าสองคน แต่เรามีแขกสุดพิเศษมาด้วย แขกของเราครั้งนี้ก็คือน้อง Kaimook ของของเตรียมแล้วเนาะสัมภาระ
เรียบร้อย
เรียบร้อย โอเค
แต่มันเยอะอยู่นะมันมันได้ใช่ไหมพี่เพราะว่าเดี๋ยวไปไต้หวันเสร็จแล้วมาเที่ยวเซี่ยงไฮ้ต่อแล้วก็ไปไทยต่อ
อ๋อได้ ก็คือแบบเก็บรอบรวดเดียวเลย
ใช่ใช่
มีมีอะไรบ้างอะกระเป๋าใหญ่หนึ่งใบ
ใช่มีแค่กระเป๋าใหญ่หนึ่งใบกับเป้
แล้วก็มีเพิ่มอีกสองคนเรารู้แล้วใช่ไหม
รู้แหละแต่ไม่รู้ว่าเป็นใคร
โอเคเดี๋ยวเดี๋ยวค่อยไปรู้จักหน้างาน
ที่นู่นประมาณกี่องศาพี่ช่วงนี้
ช่วงนี้ประมาณสิบเจ็ดสิบเจ็ดถึงสิบสิบสองช่วงนี้
ว้าโอเค
ได้อยู่
ชิลละ
แต่ตอนขึ้นดอยอะตอนขึ้นดอยน่าจะหนาวเหมือนที่จีนนะ
อืมโอเคได้
อาจจะแต่ไม่ไม่ไม่ถึงไม่ถึงกับหนาวขนาดนั้นอะอาจจะหนาว
น่าจะแบบชื้นๆหนาวหนาวชื้นๆแหละ
อ่าใช่ใช่ประมาณประมาณสามองศา
อ่า
อ่า เพราะว่ามัน
ยังชิล
มันสูงอยู่ที่นู่นมันสูงอยู่
ก็ประมาณนั้น
ได้ครับ เดี๋ยวไว้ไงค่อยทักมาบอก
ได้เลยครับ
ไว้เราเจอกันพรุ่งนี้ครับผม
เจอกันพรุ่งนี้ฮะ
ครับ safe flight safe flight น้องเขาเป็นรุ่นน้องที่โรงเรียนตอนม.ปลาย และยังเป็นเพื่อนร่วมชั้นของน้องชายผมอีกด้วย ทริปนี้ตั้งใจจัดเต็มเพื่อ Kaimook โดยเฉพาะ มาดูกันว่าเราจะพาน้องเขาไปเที่ยวที่ไหนกันบ้าง
ตอนนี้เตรียม
เดี๋ยวไปสนามบินละ
สนามบินมีคนบอกว่า land แล้ว แต่ว่าเรายังไม่ถึงไหน
กำลังจะออก หลังจากรับน้อง Kaimook แล้ว เราจะพากันไปกินข้าว ที่บ้านเพื่อนในละแวกนั้น ให้ได้ทำความรู้จักกับเพื่อนใหม่กันก่อน จะได้สนุกกับทริปนี้มากยิ่งขึ้น
ชิลไหม
ตาซีมากไปบอกก่อน
不好意思， <laughs> 不不，Let's go。
ชอบมากเลยความคิด
ชิลมาก
ป้ายมันสีเดียวกัน
ทำไมใส่กิฟน่ารักจัง
กระเป๋าใหญ่อยู่นะ
อืม
ทำไมใส่กิฟน่ารักจัง
ผมมันนี่ไง
ไปไหม กระเป๋า
ได้แค่สัมภาระเดียวเต็มแล้ว ไปขึ้นรถ
แต่เล็ก
โอเค
เข้าไปก่อนเลย
ถึงแล้วบ้านเพื่อนอ๋อเดี๋ยวเรามากินข้าวมื้อเย็น ที่บ้านเพื่อนเพื่อนจะทำอาหาร ทำเสร็จแล้วด้วย
กินกันแล้วด้วย 你还有看到我，Hello，Hello，大家好。
嗨，你好，什么名字？
是燕珍。
燕珍，嗯，哦，中文讲的不错哎。
什么意思？
中文讲的不错。然后来，赶快继续介绍。
然后คนนี้方宇姐姐，
嗯，
方宇，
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 鱼鱼鱼
鱼
鱼二三没有没有。
方宇姐姐
也跟我要
啊，加
咖啡咖啡
咖啡，coffee 啊 coffee 咖啡
เลยเหรอ
嗯，咖啡
咖啡เลยเหรอ
咖啡。
然后娃娃姐姐，娃娃，มันเด็กอะ娃娃。
学会了。
อันนี้อันนี้อันนี้佩奇
เป็นคนที่อะไรจะร่วมทริป
เป็นคนออนที่เดี๋ยวจะร่วมทริปด้วย ประมาณวันที่สาม
ฮัลโหลนะ
อ๋ออันนี้คือแม่เพราะนี่คือแม่นะ
好啊，这个
แม่
老大、老二、老四，这样。
老三没有来，
老三在台南。
对，老三不在。
老三在台南。
有吗？有看过无尾熊了吗？
那这个是
没没有吧？
我们的晚餐。
等等，晚点。
哦，后天后天会看到。
好，先到了，先走了，拜拜。
好，快去快去快去。
In log in
<laughs> เช็ค อิน
check in check in check in
ล็อกอิน
check in ครับผม
ล็อกอินเลย
ที่นี่คือช่วยเคอร์ช่วยเคอร์อยู่ฟงจ่า
ยกให้เลยช่วยผมจะ
ฟงจ่าวันนี้กลับมาดึกไปหน่อย เรามาดูเปิดเปิดกล่องเปิดกล่อง
ห้าหนึ่งหนึ่ง แต่นู่น เคาะเลย ไม่ต้องกดหรอกมั้งสภาพ อ๋อมาเปิดดูมาถึงห้องครับ
นี่ไง
เย้ถึงแล้ว ห้องโคตรเล็กอะ
เอาไว้หน้าไว้หน้าห้องให้เขาทำความสะอาด
ห้องอย่างเล็ก
ชิวชิว
ไม่เป็นไรนอนคนเดียวมันจะได้ไม่เหงา
เชียวกาย
ใช่ไหม
เชียวกาย
เออได้อยู่
จบกันกับวันแรก day day one one day
ไม่ใช่ day one day ศูนย์
one day one day
day ศูนย์
เดย์ศูนย์
เอา day ศูนย์ day ศูนย์
เดย์ศูนย์
พรุ่งนี้เจอ day one โอเค
ส่งถึงห้องเรียบร้อย
เดี๋ยวไว้เจอกันพรุ่งนี้
ปลอดภัย
เจอกัน
ครับบ๊ายบาย
大甲镇澜宫，
你要讲大声一点。
大甲镇澜宫，我们一起进去参观吧。
บอกงี้บอกงี้ไหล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  เช้านี้ พวกเราก็ได้พาน้อง Kaimook มาไหว้พระกันที่วัด ต้าจ่าเจิ้นหลันกง หนึ่งในวัดที่เก่าแก่และมีชื่อเสียงของไต้หวัน ตั้งอยู่ในเมืองไถจง วัดแห่งนี้สร้างขึ้นเพื่อสักการะเจ้าแม่ทับทิม หรือที่เราเรียกกันว่าม้าจุ เทพีแห่งท้องทะเล และยังเป็นศูนย์กลางของเทศกาลแห่เจ้าแม่ทับทิมประจำปี ดึงดูดผู้ศรัทธาและนักท่องเที่ยวมากมายมาเข้าชม นอกจากการมาขอพรให้ปีใหม่นี้ได้พบเจอแต่สิ่งดีๆ และยังขอให้ทริปของเราเป็นไปอย่างราบรื่น การมาเยือนวัดนี้ยังเป็นโอกาสให้กับน้อง Kaimook ได้เปิดหูเปิดตา และเรียนรู้วัฒนธรรมของไต้หวันอีกด้วย
เย้
ได้ไหมหน้าไหนชี้ได้
นี่ เป๊ะ
แหวว
สุดยอด นี่แหละ
ไม่มีไม่มีอันอื่นแล้วเนาะมีขนมปังกับไอติม แต่ร้านแรกก็คือเปิดที่หนันโถ
นี่
หลังจากไหว้พระกันเสร็จ พวกเราก็ได้เดินเที่ยวรอบๆวัด ซึมซับกับบรรยากาศ และการเป็นอยู่ของคนในพื้นที่ ก่อนจะแวะเข้าร้านของฝากเจ้าดังในย่านนี้ เพื่อเลือกซื้อของขวัญปีใหม่ให้กับครอบครัว
แล้วบ้านมาชอบอะไร ไม่กินไม่กิน
ไม่กินหรอ
ลองกินดูลองกินดู
เอาเลยดันเลยชิ้นสุดท้ายพอดี ชิ้นสุดท้ายแฟนสวย
บ้า ฮะ
ไม่ใช่แฟนหรอ
เย่
โอ้ย
อืม
ดีไหม
อืม
เขาเรียกว่าอะไรพายพายสับปะรดหรอ
ได้สับปะรด
ข้าวสับปะรด
อร่อยไหม
อืมสั่งไปไงอ่ะ อืมสั่ง
อันนี้ อันนั้นมันมีไข่ ตรงกลางมันจะมีไส้ไข่ไข่ไข่เค็ม
ไข่แดงอะนะไข่เค็ม
ไข่แดง เรียบร้อย
发票，
ไม่เข้า
两千四百六。
เสียตังค์แล้ว
嗯，装一起吗？
ไปยัง
两盒装一起吗？
ซื้อให้
装一起吗？
爸爸妈妈
这样是五百四。
ซื้อให้คนป้าคนมา
你把它
放着就可以了。
ระวังระวัง
算信用卡，可以了。
谢谢。
ไม่ร้อน ร้อนไหม ร้อนไหม ร้อน
ได้อยู่
เอาดีๆอืม
จริงดื่มมันชินแล้วไง อ่าดื่มบ่อยดื่มบ่อย
ใส่น้ำน้ำแข็งไหม
งั้นน่าจะร้อน
ใส่น้ำแข็งนะ
ใส่น้ำแข็งไหม ใส่น้ำตา
น้ำแข็ง
ช่วงบ่าย เราก็แวะมาดื่ม Afternoon Tea ที่ร้านของพี่ชาย ซึ่งเพิ่งเปิดได้ไม่กี่เดือน ร้านมีชื่อว่าซันฉาอีเซิง พร้อมใช้เวลาชิลๆไปกับน้องแมวประจำร้าน อูหลงฉา เจ้าแมวอ้วนสุดน่ารัก ที่ดูเหมือนจะเป็นเจ้าของร้านตัวจริง
สวัสดีครับตอนนี้เรามาอยู่ที่เกาเหมยซีตี้ เป็น เอ่อ夕阳全台最美的夕阳。
แปลเลยแปลไทยเลย ไม่แปลไทยเลย หนาวไหม
เย็น <laughs> ห้ามตอบห้ามตอบคำนี้
อันนี้ คำต้องห้าม
คำต้องห้าม หนาวไหมตอบสิ
ตอบไม่ตรงคำถาม
ไม่พี่อะถามไม่ตรงคำตอบ
เอา ผิดที่พี่นะ
ตรงนี้ ห้ามเลยเส้น ถ้าเลยเส้นจะต้องปรับห้าหมื่นถึงสองแสนห้า
เลย
มันถึงตกลงไปหรือเปล่า
เออ
แบบนี้อย่างนี้อย่างนี้ไม่นับ แต่ถ้าเหยียบลงไปคือน่าจะนับอะ
นะทำลายระบบนิเวศอ่ะ
ระบบนิเวศและที่เห็นคือหญ้าหญ้าที่เติบโตไปกับ น้ำทะเล ที่นี่ก็
feel ได้
สวย
เออนี่ก็ feel ได้อยู่นะ โพสโพสแบบสวยๆ
<laughs> ฟิวได้ ดูผมดิ
ผมแบบกระจุยกระจายอ่ะ
ระวังหลังจ้า
เฮ้ยระวัง ไม่น่าไม่น่าเตือน
ไปที่ต่อไปไปที่ไป
ต่อไปเราจะไปกินข้าว
กินข้าว
เดี๋ยวให้สุ่มเอา
สุ่ม
มีให้เลือกสี่สี่ถึงห้าร้าน
ห้าล้านเลยเหรอ ห้าล้านเลยเหรอพี่
สี่ถึงห้า
ได้ไหมไป ไปกัน
ไปกัน
กินข้าว แล้วเจอกันที่ร้านอาหาร
เว้ย
ว้านี่ของเนย
จริงไหมเนี่ย
ไม่ก็กินแบ่งกันกิน
ของน้องช่วยใหญ่วะ
เอ้ยอย่างนี้มาครบยัง
ยัง ผมเลยไม่มา
เนี่ย
เอาเสร็จแล้ว เอาอันนี้มันกินด้วยกัน
อ๋อยังมีอันนึงอ๋อกับยังมีอันนึง
กินเนี่ย
这个网会比较烫一点哦，在移的时候要小心哦。
谢谢。
谢谢。
我ตั้งใจกิน